วู้ฮู้ตอนนี้มีลูกอมอยู่ 2,652 เม็ด พี่หมีว่าพี่หมีเอาไปสุ่มดีกว่านะครับ เพราะว่าพี่หมีอยากจะได้ตัว legend ตัวใหม่เหลือเกิน โอกาสได้ 1% เองโอ้ย ซื้อไปแล้ว 3 อัน เฮ้ย ตังเหลือ จัดอีก 2 อันได้นะฮะ ป้าบ เอาให้หมดตูดไปเลย หมดเกลี้ยง เหลือ 150 ลูกอม <laughs> ครับชบโอ้โหได้ตัวแรกอีกแล้ว บ้าเอ้ย เอ้ยอีกทีหนึ่งมาแลอีก อุ้ย โอ้โห ได้ตัวนี้ อุ้ย โอ้โห ได้ legend เฮ้ย ว้าว โอ้โห โอกาสได้ 1% พี่บีได้มาแล้ว โอ้โห ชื่ออะไรเนี่ย sinister cameraman นะ โอ้โห แจ่มว่ะ เฮ้ย โอ้ดูดิ damage 500 ถึง 4,000 cooldown 1 ถึง 0.25 โอ้โห แจ่มจริงๆเลย โอ้ พี่หมีร้อนวิชามากเลยตอนเนี้ย พี่หมีเอาตัวใหม่ไปลงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่า ตัวใหม่มันจะเทพไหมโอ้โห ลุย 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 อย่างนี้ต้องลุยนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม เมื่อกี้ในพี่หมีเปิดได้ตัวอีเวนต์ตัวใหม่นะ เป็นตัวระดับ legend นะ มีชื่อว่า sinister cameraman นะฮะ เป็นตัวเงินที่กำลังเป็นที่ต้องการมากๆของใครหลายๆคนนะ แต่ว่าพี่หมีเปิดไป 5 กล่อง ปรากฏว่าได้ในกล่องที่ 3 นะครับ โอ้โห เอ้ยไม่ใช่3ดิ4ป่ะวะ จำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะนะฮะ <laughs> อันนี้พี่หมีจะเอาตัวมาทดสอบนะครับ ในโหมด 400 ก่อนนะฮะ ไม่ง่ายไม่ยากเกินไปนะครับ เรามาดูก่อนว่าการโจมตีเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูว่ามันโหดแค่ไหนนะ ตาม step เดิมนะครับผม พี่หมีวางตัวเงินก่อนเลย เอาตัวเงินมา 2 ตัวเลยนะครับ เจ้าฟักทองกับเจ้า ตัวเงินสีขาวตัวดั้งเดิมของเรานะครับ สำหรับเจ้าตัว sinister cameraman นี้ใช้เงินในการวางเริ่มต้นอยู่ที่ 400 นะฮะ 400 เหรียญ โอ้ ก็ไม่แพงนะ เท่าเจ้าหุ่นยนต์เลยนะครับ แต่ว่าพี่หมีว่ามันน่าจะโหดกว่านะ โอ้โห อัปเกรดตั้ง 500 นะโอ้ย ถ้า damage เริ่มต้นอยู่ที่ 500 นะครับ ถ้าเกิดเราอัพเลเวล 2 จะเป็น 1,000 แล้วก็ cooldown 1 วินาที เฮ้ย ก็โหดใช้ได้นะ เอาละ ตอนนี้เจ้า Sinister ของพี่หมีเลเวล 2 แล้วนะครับ พลังโจมตี 1,000 cooldown ยัง 1 วิอยู่นะครับ <laughs> พี่หมีวางตัวที่ 2 เลยดีกว่านะ เพราะว่ากลัวมันตีไม่ทันนะ เพราะว่าเหมือนกับว่า damage เริ่มต้นความเร็วจะตีช้านิดนึงนะฮะ รู้สึกว่า damage จะแรงกว่าหุ่นยนต์ แล้วก็ตีช้ากว่าหุ่นยนต์นิดนึงในช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ใช้เงินในการอัพแพงชิบเป๋งเลยนะฮะ <laughs> โอ้เลเวล3แล้วกำลังจะขึ้น4โอ้โหอุ้ยโหพอเลเวล4 damage ตั้ง 2,000 แน่ยิ่งเลเวลสูง damage ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับตอนนี้เดี๋ยวขออัพตัวเงินรัวๆก่อนเพราะเดี๋ยวได้เงินไม่ทันนะโอ้โห พออัพขึ้นเลเวล3นะครับขวานคู่เลยโอ้โห ขวานคู่กู้โลกว้าวแจมตอนนี้เลเวล4แล้ว oh my god เฮ้ยพี่หมีว่าตีเร็วอยู่นะฮะตีแรงด้วยนะ สับ 2-3 ทีเลือดลดพวบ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 เลยนะฮะ damage อยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับเฮ้ยใช้ได้ว่าเท่ด้วยตัวสีแดงแรงฤทธิ์แล้วก็ถือขวานคู่จอมพลังนะฮะ <laughs> ขวานคู่กู้โลกเฮ้ย เดี๋ยวถ้าขึ้นเลเวล5จะเป็น damage 3,000 นะครับแล้วก็ cooldown ก็คือลบ 0.1 โอ้โห ตีไวเลยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับรออีกนิดนึง อีก500กว่าบาทไม่ถึงแล้วอีก300แล้วจะขึ้นเลเวล5แล้วอึ๊บชะปาบ ได้แล้วอุ้ยหู เลเวล5จะขึ้นเลเวล6ใช้เงินในการอัพ 8,000 นะฮะ โอ้โห แพงบรรลัยไส้เลยนะครับ ถ้ามันแพงแบบนี้แสดงว่ามันต้องโหดนะพี่หมีว่านะอัพตัวเงินให้ครบก่อนนะครับตอนนี้มี2ตัวอยู่ที่ wave 19เฮ้ยก็ชิลอยู่นะใช้ได้นะครับ wave 19กับเจ้า Sinister 2ตัว อัพไม่เต็มด้วยนะ เคลียร์ wave 1ถึง wave 19สบายๆนะฮะเดี๋ยวดูดิว่า 8,000 มันจะ ตีโหดแค่ไหนนะฮะยังแจม นี่อัพเลยเฮ้ยโอ้โหสับเร็วมาก สับยังไว ดีมากเลย เฮ้ยโอ้โหนี่เราขึ้นมาจะกลางเกมแล้วนะครับ กลางเกมแล้วดิ ใช้เจ้าตัวนี้3ตัวขึ้นกลางเกมสบายเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นโหมด400นะครับก็เป็นระดับยากนะฮะยังไม่ใช่โหมด Nightmare ยังไม่ได้ไปลองโหมด Nightmare นะครับเอามาลองตรงนี้ก่อนนะฮะ ว่า จะมีแนวทางในการวางตัวยังไง ถ้า โหมดนี้ผ่านนะ ต้องไปลองในโหมด Nightmare นะครับว่าจะผ่านไหมนะฮะถ้าผ่านนี่โอ้โห OP เลยนะพี่หมีบอกให้ <laughs> รับรองว่าตามหากันให้ควักเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหตอนนี้ขึ้น wave 40 แล้วนะครับกับเจ้าตัว Sinister กี่ตัววะเนี่ยวางไปลืม 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะฮะ6ตัวกับ wave 40 เฮ้ยยังชิลอยู่ ยังสบายอยู่นะ พี่หมีว่าไหวว่าสำหรับโหมดนี้นะครับสำหรับโหมด 400 ชิลๆเลยสับเร็วมาก damage ดีมากนะครับ แล้วก็ ตัวหลุดมาแค่นิดเดียวเองนะ วิโอ้โหขึ้น wave 45 แล้วโอ้โห Mutant Toilet 2.0 ออกมารัวๆแต่ก็ ไม่รอดนะ พี่หมีบอกเลยโหดตัวนี้โหดสุดๆสบายนะอันนี้วางแค่ตัวเดียวเองนะยังไม่ได้วางตัวอื่นเลยนะครับวางแค่เจ้า Sinister Cameraman ตัวเดียวเองตัว Legend ตัวใหม่ damage โหดมาก แต่ต้องวางหลายตัวหน่อยนะครับ ตอนนี้พี่หมีมีประมาณ 8 ตัว 9 ตัวแล้วมั้งเนี่ย นับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับ ตอนนี้วางไป 9 ตัวแล้ว โอ้เอาละ โอ้โหเฮ้ย มันใช้ได้นะเนี่ย มาถึง wave 49 แล้วนะฮะ เจ้า UFO ก็ไม่รอดนะ เลือดเป็นล้านก็เหอะ โดนขวานคู่เข้าไปหงายท้องขี้เลยนะ โหดว่าถึง wave 50 แล้ว โอ้โห พี่หมีว่าผ่านฉลุย เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าบอสออกมาเนี่ย จะสับไหวเปล่า ตอนนี้พี่หมีวางไปประมาณ 10 ตัวนะฮะ บอสออกมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห เลือดลดพวบๆเฮ้ย ชิวโอ้โหผ่านว่า โอ้โห พี่หมีว่าน่าจะเป็นตัว Legend ตัวใหม่ที่ OP ที่สุดนะตอนนี้แล้วนะ เฮ้ย สุดยอดโอ้ต้องรีบไปหามาใช้กันนะฮะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกับ Legend ตัวใหม่นะฮะ ตัว OP ตัวใหม่พี่หมีว่าน่าจะเป็นตัวทองที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะ ถ้าเราใช้ดีๆนะครับ แล้วก็มีตัวเงินมาเสริมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เงินแพงนะฮะในการอัพให้เต็มนะ เป็นตัวที่ต้องมีติดบ้านไว้สักตัวหนึ่งนะครับ รีบๆไปหามาใช้กันนะ <laughs> แค่แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่หมีด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้พี่หมีไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย